สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดียามบ่ายจากออสเตรียยุโรปนะคะ ตอนนี้นะคะน้องอเล็กกับป๊าป๊ากำลังช่วยกันตักหิมะออกจากทางรถเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปบ้านย่ากันค่ะ ที่เห็นเพิ่นเคลียร์หิมะออกไปใส่พื้นที่ของข้างบ้านก็คือ อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคือในสวนในแต่ละบ้านณตอนนี้ก็คือไม่ได้ปลูกไม่ได้ใช้อะไร ดังนั้นเราก็สามารถเอาหิมะไปกองไว้ได้อะไรแบบนี้นะคะ
Du selber mir helfen.
Schau, Baba, schau, ein Schnee pickt.
Über mir auch.
ช่วงนี้หิมะก็จะยังตกทุกวันนะคะ แต่ว่าก็ไม่หนักมากเนาะ แต่ว่าจะโปรยไปทั้งวันอะไรแบบนี้นะคะ ตกบ้างหยุดบ้างเนาะ
So, schimpfen.
เร็ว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 
Ja.
สวัสดีวันหยุดค่ะคุณผู้ชม
Mama, hier.
ป้าป่าบอมีนะปอไม้ป่าป่าโอเค ตอนนี้คือเราจะไปบ้านย่ากันนะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่ายโมงกว่า แดดกำลังออกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านย่ากันวันนี้ไม่ลืมนะคะ จะเอากระเป๋าไปให้ย่าค่ะ แต่เดี๋ยวขอไปเดินออกกำลังกายรับอากาศบริสุทธิ์แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวตามไปชมป่าด้วยกันค่ะ สรุปแล้วคนเก่งของเราบอกไม่เดิน บอกว่าหิวนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้ออันนี้ให้เขาแล้วเดี๋ยวไปบ้านย่ากันค่ะ กุดอร่อย กินให้หมดนะลูก สามสี่ชิ้นเองกินให้หมด รีบกินร้อนๆนะอร่อย หนูกินหมดยังไก่หนูนะ
Mom, hier,
Ja, kriegt der Toni.
หืม
Eis ist du.
Ja.
น้ำแข็ง
Das kann Alex, das ist auch so Die erste.
เมื่อกี้ ไปถึงบ้านย่าพอดีแล้วย่ากำลังจะปิดประตูบ้าน ย่าบอกว่าจะมาสุสานปู่ มาจุดเทียนนะคะ ให้ปู่เนาะ เราก็เลยมากับย่า มาส่งย่านะคะ อันนี้เป็นสุสานเนาะ
Mit ihren Ritzen da.
Du machst ja einen Film.
บรรยากาศนะคะ
Du machst ja einen Film.
ดูเด็กๆเขาเล่น อ่า สเก็ต เล่น อ่า
Das ist, hä?
jumping อะไรอ่ะ สไลเดอร์ เออ
Wieder.
เห็นไหมน่าสนุกจังเลย
Aber nicht die los.
ทางชัน โอเค เบิ่งหิมะหนามากๆค่ะ หนามากทางนี้ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา แถวบ้านย่าก็เลยหิมะเยอะกว่าแถวบ้านเรานะคะ
Da, da,
มาช่วยโอมาหน่อยลูกหนูจะไปเล่นน้ำแข็งอันนี้ถุงมือหนูนี่อ่ะถุงมือถ้าหนูจะเล่นหนูต้องใส่ถุงมือเอาเอาไปจุดไปจุดเทียนให้โอมาก่อนจุดเทียนช่วยโอมาก่อน
Da brennt das. Ja, das Tisch.
เอาเสร็จแล้วไปทางนู้นไปทางนู้นเอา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 เปียกเปียก
Geht ja nicht, der kenne ich nicht.
เปียก
Wo ich das dann gut.
Mhm.
เออ
Mulat.
เอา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  ระวังระวัง จะเปียกกางเกงหนูนะเอาไปแล้วไปแล้วก้อนใหญ่เลยเอาไปทิ้งใส่โอมาแล้วนั่นเช้าป้าป้าอย่าโยน
Das Uroma.
อือฮึ
Mother from Oma.
อือฮึ
Ja, Uroma.
เร็ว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 ไปไม่ได้นะเปียกนะหนู
No.
ฮะ
Das Papier in Obergolia.
รองเท้าหนูไม่สูงนะเปียกหมดเลยนะนั่นถุงเท้าหนูนะลูก
Ja, das geht auch nicht.
ป้าป้า
Der ist übersehen. Geh mal.
อากาศหนาวมากค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ประมาณลบสามองศานะคะ เราอยู่กันที่สุสานนะคะ พาย่ามา อันนี้ย่ากำลังจุดเทียนเปลี่ยนเทียนให้กับกับแม่ของโอมานะคะ แม่ของย่านะคะ ปกติแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะแบบว่าตกแต่งสวยงามประดับประดาดอกไม้อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ สุสานที่นี่ไม่น่ากลัวนะคะ สวยงามนะคะ
Ja, die Mama ist mir gesagt.
นะนะนะไปป๊าป๊าเอาไปให้ป๊าป๊ามาม่าไม่เอา เดี๋ยวเปียก
Da, meine
นะ เอ
so ein Ziel.
เอเอาไปให้ป๊าป๊าเลยให้ป๊าป๊าเลยเร็ว
Ein Jahr
ไปให้ป๊าป๊า
mehr.
นะอย่าโยน อย่างนั้นไม่เอาลูก
Medizin.
เอามาเอาเลยเอามาเอาเลยเอาเลยเอามาเอาเลยระวังระวังเอามาไปแล้วระวังระวังว้าก้อนใหญ่แท้เอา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 มาม่าแม่ไปป๊าป๊าข้างหลังเอาเปียกมาม่าหมดแล้วนี่ไปโยนใส่ป๊าป๊าเลยเร็วไปใส่โอมาคืนเร็ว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 โอมาไปแล้วเร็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 ว
Hast du auch?
เอาเลยใส่โอมาคืนเลยใส่ป๊าป๊าเลยหนึ่งอย่างแก้ม
Der Toni hat mich schon mitgenommen,
เปียกเลยเปียก
verabschieden nach.
เปียก
Ich hab gesagt,
Das ist
กลับบ้านกันเร็วๆ
Urlaub.
อือฮึได้กระเป๋าได้กระเป๋าลากมาให้โอมาละ
jetzt eine da. Ja.
มาเล่นเกมกันค่ะ
Das ist und zweimal darf man, oder?
Na, dreimal bis du einen Sechser hast, ja.
เออ
Aber nur, nur, nur am Anfang.
Eins zwei drei
Okay, gib mir.
Nein, nix.
เนาะ
Okay, geht er nicht.
Vier
Ja, nein, es, nein, nix, er kommt nicht raus.
Nix โอ้
Die Mama kommt drum.
โอเค
Mama, da bist du mein Happy Meal.
Was hast du?
Zwei
Nein, dreimal. Aber Gott, auch nicht.
Vier
Nein.
Nix
Sechs.
โอเค only six
Nur mal.
Nummer.
Dreimal.
โอเค
Nicht. Na klar.
Vier
Und
Ich hab ihn schon, schau.
<laughs>
Schau, Alex, ich hab ihn schon.
โอมาได้แล้ว โอเค โอมาเดิน
Oma, du bist der Gelbe.
อ่าฮะ
Oma, das ist
vierzehn, vierzehn.
ห้า ห้าแล้วก็หก
Sechs.
หนึ่งสองสาม
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
โอ้ยโอ้ยอเล็กอเล็ก
Jetzt, na, jetzt kommst du drauf.
Zwei, drei, vier, fünf, sechs.
Drei, vier, fünf. Und das darfst du nur mal würfeln.
Sechs!
Was?
Sechs.
Nein, jetzt hat er wieder. Jetzt musst du aussehen.
Nur
Nur einmal darfst.
คือเรามีโครงการที่จะพาย่าไปเที่ยวเนาะ ดังนั้นเราก็เลยเอากระเป๋าเล็กๆนะคะ ใบเล็กๆมาให้ย่านะคะกะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะ จังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท้ายคลิปนี้แม่จ๋าขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ